เออสู้กันมา
มันเต้นมันเต้นแข่งเราอ่ะเออเดี๋ยวมันต้องเจอเรา
จริงเหรอ
มันต้องเจอมันต้องเจอ
ต้องเจอ
แต่ว่าต้องเจอ
ให้สุดเลยนะเออไปร้องเพลงเถอะ
อาจารย์อาจารย์
เนี่ยเฮ้ย รอแดนเซอร์ด้วยเป็นทีมเป็นทีม
เอาเหรอ
ท่าไหนท่าไหนเต้นนำ
เต้นด้วยกัน
เต้นนำเต้นนำ
เต้นนี้ไป มันต้องเต้นมันต้องเต้น
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดก็เสร็จผู้หญิงเขารับค่ะผู้หญิงเปิดไรก็ดูเด็กใครๆก็พูดว่าดูเด็ก บางสิ่งที่โดน ก็เธอขยับฉันก็ ก็แต่กระทบใจก็ มาจะไรเอาไร
โอ้โห
ปูปูเกิร์เธอขยับฉันก็ ก็แต่กระทบใจก็ จะมาจะไรเอาไรเอาไรตุ้มตุ้มตุ้ม
ขอดูฉันหน่อย ฉันแดงก็เบอร์ละ ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอมือฉันหน่อย ฉันแดงก็เบอร์ละ แล้วเธอจะเปิดมา แล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา ว่าไง
มันแน่นออก แล้วยกออก ให้แบกเอาไว้นั่นไปอยู่ที่
อะไรนะ
นก
เอาเวอร์ชันธรรมดาก็บอกอ่ะ
ได้เหรอ
มัน
เขารู้แล้วพี่เตยเป็นคนใต้
บางยิ้มในเธอยิ่งจะชอบแหมก็อย่าร้องภาษาใต้ก็ไม่ได้
เหรอ
เป็นคนตายที่เป็นคนตาย
ตาย
ตาย
ตายตรงไหน
ตายจน
เอาเอาชื่อเรทิ้งหน่อยเบเบ้เธอไม่เปิดมาหันเนี่ยฉันเราทิ้งเลยเบเบ้
อืด อุ้ยน่ารักอ่ะ อยาก
เต้นนะ
กินคอพ่อด้วย
อุ้ย น้องเคยเคย
โอ้ไม่ได้เหรอ
หนึ่งพอดีกว่าไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหมเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมันอู้หลับตาแค่ยังจะตู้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 ก็เธอขยับฉันแค่ ก็แต่กระทบใจแค่ มาจะไรเอาไร
เหนือโอ้ปูปู
เกินเธอขยับฉันแค่ ก็แต่กระทบใจแค่ มาจะไรเอาไรเอาไรตุ้มตุ้มตุ้ม
ขอดูฉันหน่อย ฉันแดงก็เบอร์ละ ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอดูฉันหน่อย ฉันแดงก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา ว่าไงมันแน่นออก ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจจะหลอกมันแน่นออก ยกออกเรื่องใหญ่อย่างนี้ปั๊มยังไงก็ยิ่งกระชอก
ให้มันรู้ซะบ้าง แม่
ทุกอย่างเงียบ
มาเต็มเลยมาเต็ม มา มามา
เมื่อกี้เหมือนโชว์ไม่เต็มที่อ่ะ
อะไร
โชว์ได้ไหมสักนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบให้เขาโชว์หน่อย
ปล่อยเขาโชว์นิดนึง
เช็ดแล้วทิ้งเลย baby สามีเฟิร์นนะฮันนี่เช็ดแล้วทิ้งเลย
เอาให้สุด
baby
ไปสู้นางไปสู้นาง เช็ดแล้วทิ้งเลย baby ฉันไม่เฟิร์มนะฮันนี่เช็ดเราทิ้งเลย baby
โอ้ฉีกแล้วมั้งอ่ะ
ๆทำเร็ว
ขอดูฉันหน่อย ฉันกลัว
โคโยตี้โคโยตี้
ทำอะไรอ่ะ
ขอดูฉันหน่อย
โคโยตี้
เซ็กซี่หรือเปล่า
ฉันเองก็บอกละ เธอจะเปิดละ
หนึ่งแน่นอก ถึงยกออก ที่แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจจะลอกถึงแน่นอก ถึงยกออก ถึงเย่เย่เย่ต้องยิ้มไงก็ยิ่งจะชอบก็ยิ่งจะชอบก็ยิ่งจะชอบ แหม รวยจริง ขออนุญาตร้องท่อนนี้เบาๆอ่า
เบาๆยังไง
เช็คแล้วทิ้งได้ baby ฉันไม่เปิดไม่เหนือฉันดาวทิ้งได้ baby
นี่ร้องเบาๆแล้วใช่ไหม
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยและที่สำคัญขอบคุณน้องๆข้างหน้าที่ทำหน้าแบบคือ
ร้องเบาๆ